สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คุยสาระ HR Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับการปรับปรุงสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ของผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ซึ่งหลายท่านกำลังให้ความสนใจ ในการประชุมบอร์ดประกันสังคมครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา นายบุญส่งทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประกันสังคม วาระพิเศษ มีการพิจารณาและเห็นชอบ การขยายระยะเวลาการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการศึกษาและปรับปรุงสูตร ออกไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 สาเหตุของการขยายเวลาคือ เพื่อให้การรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ เป็นไปอย่างรอบด้าน ครอบคลุม และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่และเท่าเทียมกัน การขยายเวลาและกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนี้คำนึงถึงความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในด้านอายุ เพศ อาชีพ และประเภทของผู้ประกันตน เพื่อให้การรวบรวมและวิเคราะห์ความคิดเห็น เป็นไปอย่างเหมาะสม โปร่งใส และสอดคล้องกับมาตรฐานการบริหารงานสาธารณะ อย่างไรก็ตาม ในการประชุมครั้งนี้ ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับการประชาพิจารณ์สูตรคำนวณใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อสารว่าจะจัดให้มีการทำประชาพิจารณ์ในต้นเดือนสิงหาคม 2568 โดยมีแนวโน้มว่า การประชาพิจารณ์น่าจะเลื่อนออกไปหลังวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ซึ่งสอดคล้องกับระยะเวลาการขยายการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ แต่ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งแต่แนวโน้มคาดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น บอร์ดยังได้รับทราบ มติของคณะอนุกรรมการศึกษาและปรับปรุงสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ของผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เฉพาะกิจ ครั้งที่ 6 2568 ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการปรับปรุงสูตรการคำนวณ และออกแบบสิทธิประโยชน์ให้เหมาะสมกับผู้ประกันตนทุกกลุ่ม สรุปได้ว่า การประชุมครั้งนี้เน้นไปที่ ความโปร่งใส การเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม การปรับปรุงกระบวนการรับฟังความคิดเห็นให้ครบถ้วน ก่อนที่จะเข้าสู่ การประชาพิจารณ์สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพ นี่คือสิ่งที่ผู้ประกันตนทุกท่านควรทราบ เพื่อเตรียมตัวและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และหากท่านสนใจ เรื่องสิทธิประโยชน์ การปรับสูตรเงินบำนาญ หรือข่าวสารประกันสังคมอื่นๆ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ให้เพื่อนๆหรือผู้เกี่ยวข้องได้ทราบกันด้วยครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ คุยสาระ HR Channel สวัสดีครับ